เชิญรับอานิสงส์องค์กุศลมงคลการบุญพระเวทวิเศษสารมหาทานบารมีโพธิสัตว์ชาติสุดท้ายเป็นเชื้อสายเจ้าธานีวิโยรสพระผุสดีและผู้มีเท้าสนชัย ประสูติกลางตลาดมหาชาติมหาชัยพระวังตั้งพระทัยแต่เยาว์วัยไฟโพธิญาณบริจาคทุกสิ่งสรรเสื้อผ้าแพรพันทรัพย์สลิงคารทั้งเลือดเนื้อจะเพื่อเป็นทานแม้ชีวานดวงตาดวงใจ พรามขอช้างมงคลผู้วดลทะก็ให้ ชาวเมืองเคืองแค้นใจต้องคันไล่จากภาราพระมิ่งแม่มัดสีทางชาลีและกัณหาไปอยู่บรรพตาชื่อวงกฏปลดอาภรณ์ ชูชกขอทานชราถูกอมิตดาเมียสาวสอนชีเท้าเจ้าหลอบจรขอกันหาและชาลีองค์พระมหาบุรุษประธานบุตรไทยทชี แม่องค์พระมัทสีก็ไม่เว้นให้เป็นทาน สิ้นชาติโพธิสัตว์จึงอุบัติพระโพธิญาณเล่ามาแต่โบราณมหาทานเวสสันดรชาดกสิบสามกันคาถาพันมหาพรแจ้งจบครบทุกตอนอานิสงส์ส่งผลเอ่ย
เสด็จพ่อ ช่วยกันหาด้วย
ต่อไป หากลูกต้องการพ้นจากการเป็นข้ารับใช้พราหมณ์เฒ่า ชาลี ก็จะต้องขวนขวายหาทองให้ได้หนึ่งพันตำลึงมาเป็นสินไทย
ทองพันตำลึง
ใช่แล้ว สำหรับกัณหา พ่อจะขอกำหนดค่าไถ่ ไว้เป็นโค ทาสทาสาทาสี พาหนะช้างม้าอย่างละร้อยและทองพันตำลึง อย่าโศกเศร้าน้อยใจเลย พ่อยังคงรักและเมตตาลูกอยู่เสมอ
เออ อืม เฮ้ย เฮ้ย สำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว เฮ้ย อืม เออเฮ้ย ฮะ เฮ้ยเฮ้ย ฮะ เฮ้ย อืม โอ้ย
ท่านพราหมณ์จงมารับสองกุมารปิยบุตรทานจากเราได้แล้ว
ไหน จะโทร ร้องละฮะ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเออ โอ้ย
ลูกทั้งสองของเรานี้ เรารักดั่งดวงใจนายเนตร แต่เราปรารถนาพระโพธิญาณยิ่งกว่า อิทังทานัง ขอบุญกุศลผลทานในการนี้ จงสำเร็จแด่พระสร้อยสรรเพชรโพธิญาณ ในอนาคตการด้วยเทอญ
ไปได้แล้วเออถ้ามัวโอเออยู่ได้นี่ยังไงกันวะหนูหาให้กระชากรากไปถึงไหนเออ หน่อยหน่อยช่วยนะเออเร็วบอกให้รีบไปเอาชานะชานะร่างขาดแบบเขียนร่างขาดเถอะนะมึง
อย่าตีน้องกันนะ
อันน่ะอย่าตีนะเจ้าจะขัดขืนนะไม่มีทางขัดขืนได้หรอกมันเป็นสิทธิ์ของข้าแล้วรู้หรือเปล่าฮะไปสินี่นะเฮ้อพระเวสสันดรยกเจ้าทั้งสองให้เป็นทาสของข้าแล้วข้าจะทำยังไงก็ทำได้เจ้าไม่มีสิทธิ์มาขัดขืนเร็วมาเร็วๆสิ
ช่วยชาลีด้วย พระบิดา
เออเรียกอีกแล้วเหรอฮะ
ช่วยด้วย
ฮะ
อย่าให้พราหมณ์ตีน้องกันหา
ฮะ
พระน้องยังยาว
หน่อยน่ะตีไม่ได้แล้วตีเจ้าดีนะ ฮะ ฟาดให้หลังขาดเถอะนี่นะ เร็ว
พราหมณ์
อะไร
ขอร้องให้พระแม่มัทรีเสด็จกลับมาก่อนได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้รีบไปเดี๋ยวนี้เร็วไม่ไปละนี่ดื้อด้านนะ ดื้อด้านนะ จะไปหรือไม่ไปนี่นะนี่นะหลังขาดเชมึงแหละเออ
ช่วยชาลีด้วย
นี่นะ ช่วยสิข้าจะตีเจ้าเจ้าจะต้องไปเป็นทาสของเมียข้าอมิตรดาจ๋าข้าทาสมาแล้วเฮ้ยนี่หลังขาด ตีให้ตาย
ช่วยกันหาชาลีด้วย
ตีให้ตาย ใครจะช่วย เฮ้อไปสิอย่าดื้อด้านนะเฮ้อ เร็วเออ บอกให้ไปเดี๋ยวนี้เฮ้อไปเป็นข้าทาสของเมียข้าเออนี่นะ ลุกออกมาเอ้ยเหนื่อยเว้ย
กัณหา
เฮ้อ
ต่อไปนี้ เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นพระพักตร์พระบิดาและพระมารดาอีกแล้วจะต้องทนทุกข์จนมอดม้วยแน่คราวนี้
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแหมคร่ำครวญนะคร่ำครวญอยู่ได้นี่นะคร่ำครวญ รองดีนะฟาดฟาดไม่หยุดนี่นะ ไปเออไปเป็นข้าทาสอมิตดาเมียข้าเออเมียข้าไม่มีข้าทาสรับใช้ไปหมายพอตีรังขาดจริงๆเฮ้ยเสด็จพ่อเสด็จแม่ไหนไม่มีสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของข้าเออ เฮ้ยมาเขี่ยหลังขาดไปเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยไป
ช่วยด้วย
เร็ว เฮ้ยไปแล้ว
พราหมณ์เฒ่าช่างไม่เกรงขามเราบ้างเมื่อยามจน เคี่ยนตีลูกทั้งสองคนคู่ชีวาตอนหน้าเรา เสมือนหนึ่งพรานเบ็ดมาตีปลาที่หน้าใส บรรดาปลาจะเข้าไปให้แตกฉาน ตัวเราผู้ทำทานเหมือนตัวปลา พระโพธิญาณในภายหน้านั้นคือใส ปรารถนาจะเข้าไปยอมยกพระลูกให้เป็นทานบารมี พระลูกรักทั้งสองดังกระแสสิน พราหมณ์ประมาทมาด่าตีเสมือนกระทุ่มวารีให้ปลาตื่น เรามาอยู่ป่ามิได้มามือเปล่าเมื่อไหร่ ทั้งพระขันสินชัยก็ถือมา ดูก่อนมหาเวสสันดร โปรดพิจารณาในพระอริยประเพณีหน่อพุทธางกูล นี่คือการเพิ่มพูนมหาปุตตะบริจาค
เร็วๆแม่เหนื่อยนะ โอ้โห แม่โอ้โห เฮ้ย แม่ โอ้ กว่าจะถึงบ้านเฮ้ย
นี่ น้องกัณหา พี่เคยได้ยินเขาเล่ากันว่า กุมารใดปราศจากพ่อ ยังแต่แม่ผู้เดียว ก็ยังได้ชื่อว่าอยู่พร้อมทั้งพ่อทั้งแม่ แต่ผู้ใดปราศจากแม่ ยังแต่พ่อผู้เดียว ก็ได้ชื่อว่าสูญสิ้นทั้งพ่อและแม่
เฮ้ยแล้วกันแม่รำพันพรำอยู่ได้นะวะเดินเร็วๆโอ้เอ๊ะแม่ขาดพ่อนี่นะขาดแม่นี่เนี่ยเฮ้ยลบอุ้ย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 หลุดมือ
เร็วน้องกัณหารีบหนีเร็ว
หลุดมือแล้วเฮ้ย แม่เจ้าประคุณจะหนีไปไหนพ้นเฮ้ยช้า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 เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยบัดเดี๋ยวจะหลังขาดเดี๋ยวนี้เราอุ้ยเฮ้ยจะหนีนะเฮ้ย จะหนี
เร็ว
หยุดนะ
เฮ้ย
เออ เฮ้ยเออบัดเดี๋ยวเถอะบัดเดี๋ยวเถอะแน่แม่นึกว่า
น้องกัณหาเร็วเข้าเร็ว
จะรอด
เร็วน้อง
โดนละเสร็จละบัดเดี๋ยวเถอะเอออย่าอย่าให้จับได้นะคราวนี้ละหลังขาดเลือดสาดทีเดียวนะเอาเออมันจะหนีไปไหนพ้นเฮ้อ เสร็จละสมน้ำหน้าหมาต้องเพี้ยนนี่เนี่ยหนีเลยคิดหนีเลยนี่คิดหนีเออจะหนีไปไหนพ้นนี่เอาเป็นสิทธิ์ของข้าแล้วอ่าอย่าร้อง
ชาลีกันหา
เฮ้ย เฮ้ย ไปเป็นทาสของเมียข้าแม่อมิตดา เออ เอ้ยแม่ทูลกระหม่อมแก้วไหนทูลไหนก็ช่วยเจ้าไม่ได้เฮ้ยนี่แน่นี่แน่เฮ้ยเฮ้ยน้อยสำออยเหรอนี่แน่สำออยสำออยทำสำออยดีนักเขียนในรังขาดเออ
ไปไหนฉัน
เอ้ยเหนื่อย
หม่อมฉันขอทูลลาไปทำยนกรรม
เออเออ
พระบิดา ช่วยด้วย
เออช่วยเหรอ ใครจะช่วยช่วยนะนี่แหละแม่ไปตามเวรตามกรรมไปเป็นข้ารับใช้แม่อมิตดาเมียข้า
โสโพธิสัตโต สมเด็จพระบรมโพธิสัตว์ ทรงสดับพระสุรเสียงแก้วกัณหา ไม่เว้นวายหายเหือดซึ่งโศกา จึงเอาพระปัญญาวินิจฉัยเข้ามาข่มโศกว่า บุตรวิโยคทางนี้บังเกิดมี เพราะความรัก จักนำอุเบกขา เข้ามาประหารหักให้เสื่อมหาย
จริงๆวันเดียวหลังขาดอีก
อดทนหน่อยอดทนหน่อยน้องกันหา
เออเออ ลุกขึ้นเดิน
ผมยังคิดถึงเดี๋ยวเธอก็จะตีอีก
คิดถึงใครเรา เร็วสิ
หน่อยน้อง
แหมเหนื่อยนะโอ้ยปล่อยลุกขึ้นเดิน
มาเถอะ
รักเออ
มาเถอะช่วยลูกด้วย
เอ้ยใครจะช่วยเจ้าได้ร้องทำไมร้องระดาอะไรขึ้นมาไม่ได้บอกหัวหลังขาดนี่มาเร็วเข้าสิมันเหนื่อยนั่นน่ะเดี๋ยว ฟาดให้เดี๋ยวก็ฟาด ไป คราวนี้แหละสมใจแม่อมิตดาแล้วมาไม่มาหลังขาดเร็ว
พระมารดา
เร็วเฮ้ย เร็วสิ คำครวญอยู่ได้เออ แม่ พอจะถึงบ้านแย่แล้วเรา เออ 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 ก้าวขาจะไม่ออกซะแล้ว เอ้ย
เจ้าพี่ หม่อมฉันเหนื่อยเหลือเกิน
เอ้ย
จะทนไม่ไหวอยู่แล้วเพคะ
อดทนเอาหน่อยนะน้อง ในยามยากอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยเราได้ มีแต่เราสองคนเท่านั้น ถ้าหากน้องเป็นอะไรไป พี่ก็คงอยู่ไม่ได้แน่
เฮ้ยเฮ้ย ระปวดแม่ชักช้า
พระมารดา ช่วยลูกด้วยลูกกลัว
น้องกัณหา ช่วยกันไหว้วิงวอนเทพยดาให้ช่วยแจ้งพระมารดาเรากันเถอะ
อืมเฮ้ย เดินเร็วๆสิเออน่ะชักช้าอยู่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวหลังขาดยิ่งเหนื่อยอยู่มึงนะโอ้ย
ข้าแต่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ
ช่วยบอกพระมารดาด้วยนะว่า ผมฉันอยู่ตรงนี้ ขอพระมารดามาช่วยลูกด้วย
โธ่เอ้ยเร็วคำครวญนะมันโธ่
ปางนั้นพระมัทรีศรีสุนทรเทพกัญญา พระนางเธอลีลาสู่ไพรสัน พระทัยนางให้วันหวาดพะวงปริวิตกถึงองค์โอรสธิดามิลืมเลย เสด็จพลางทางเสวยพระโศกพลาง พระนัยเนตรทั้งสองข้างเออพระอสุชน พลางพิษพลาผลในกลางไพร ที่พระนางเคยได้อาศัยทรงสอยอยู่เป็นนิจ กลับผิดสังเกตไม่ทราบเหตุอันใด จะไร้ผลที่เคยมีแต่ก่อนมา
เฮ้ย แม่กว่าจะถึงบ้านคงจะแย่แล้วว่ะเราโอ้ยยิ่งเดินยิ่งเข้าป่าทึบ อะไรกันเว้ย เออ แม่ สะอึกสะอื้นซ้ำอ่อยนักเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเออไม่รู้จะร้องอะไรกันหนักนะเฮ้ยยิ่งเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะ อ่ะ มา เอ้ เร็วเฮ้ย เฮ้ย ร้องไห้หาสวรรค์วิมานอะไรกันเฮ้ยรำคาญจริงโว้ย เด็กอะไร ร้องอยู่ได้ไม่รู้จักหยุดจักหย่อนเฮ้ยเงียบนะมันก็โดนหวนอีกนะเฮ้ย พอยังเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะโอ้ย
เงียบเถอะน้องกัณหาเดี๋ยวก็ตีอีกนะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่จะมาซุบซิบอะไรกันโอ้ยนะนี่คิดจะมาเล่นงานข้าอย่างนั้นเหรอเฮ้ยน้อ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 ยนะไม่รู้จักฤทธิ์ชูชกซะแล้วประเดี๋ยวเถอะประเดี๋ยวเถอะรั้งขาดเฮ้ยหวด หวดร้องเลยร้องเลยเอาเอาขึ้นเลยขึ้นเลยปกป้องน้องเจ้าเลยเออเอาปิดได้ปิดไปเอ็งปิดขาดไปเอ็งปิดเข้าหวดหวดหวดออกไปเอาเอาสิเอามาเฮ้ยเอาสิเอาจะหวดให้รั้งขาดเดี๋ยวนี้เอาเอาสิมามามาเฮ้ยมาสิ แหมชักช้าโอ้โหเออยู่นั่นแหละให้เราก็ยิ่งเหนื่อยอยู่เฮ้ย เออ นะเออดึงมาบัดเดี๋ยวจะมาผาเดี๋ยวฟาดอีกเนี่ย เดินเร็วๆเข้าสิ ดึงเราอยู่ได้มาเหนื่อย นะนี่นะหวดไม่ไม่เข็ด เดินเร็วสิมาให้ตีว่าเดินช้าอยู่ไร โอ้ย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 ลงมาได้มาเดี๋ยวปัดถอดโถฮะ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยเว้ยนั่ง เดี๋ยวปัดถอดโถ อยู่โทสะนี้นัก ไม่ไหวแล้ว โอ้ย หิว เหนื่อย เออ เออโอ้ยจะตึก ตึก หมดแล้ว โหทั้ง เอ้ยเฮ้ย นี่ นั่งรออยู่นี่นะ จะไปไหน หนีแล้วก็โดน มัดเอาไว้ก่อน นั่งอยู่ที่นี่นะ โอ้ยน้ำโอ้ย แม่เดินคนเดียวก็จะเอาตัวไม่รอดเอามาฉุดกระชากรากไว้ โอ้ย โอ้ยแม่พระคงคา แม่ ไม่เจอแม่พระคงคาเราคงจะสิ้นชีพแน่เออเออพอยังชั่ว น้ำทาไม่ได้อาบเออ
เจ้าพี่ น้องหิวน้ำ
เอ้ยเอาล่ะ แม่ไม่มีน้ำเราก็แย่นะ เออโอ้ย
ตา ขอน้ำให้น้องกันหาหน่อย
เออ เอา เออหิวน้ำหิวท่าเป็นเหมือนกันเหรอ นึกว่าจะดื้อรั้นเป็นอย่างเดียว อืม เอา กินซะประเดี๋ยวจะตายกลางทาง เอาเฮ้ยพอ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 เดี๋ยวของข้าหมดเลยปล่อย เฮ้ย แม่เกือบหมด
ขอน้ำให้น้องกันหายอีกหน่อยเถอะ
กินนิดกินหน่อยข้าก็ถือว่าให้กินแล้วฮะพอพอเอ็งอย่ายุ่งนักต้องรีบไปมันใกล้จะมืดใกล้จะค่ำอยู่แล้ว เฮ้อ เร็ว อ่ะบอกให้เร็วยังนั่งเฉยลุกขึ้นดิ ลุกขึ้น แน่ เออพอพานี่มันดื้อรั้นอีกแล้วบอกให้ลุกขึ้นเร็วๆเข้าประเดี๋ยวหวดหลังขาดนี่นะนี่นะลุกขึ้นสิเร็วเอ้ยเอ้ยเอาเป็นไงเป็นการบอกกระชาก เอาไปเคียนฮะดื้อดื้อด้านนักไปเร็วเฮ้ยเอาอุ้ยฮึบโอ้ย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 กนกบกนกบโอ้ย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 ตายแล้วตายแล้วชกตายแล้ว เฮ้ย เอ็งสองคนจะแกล้งข้าอย่างนั้นเหรอ เมื่อไอ้ชกเจ็บได้เอ็งก็ต้องเจ็บได้เมื่อไอ้ชกเจ็บเอ็งต้องเจ็บเหมือนกันหวะเอาสิเอ็งแกล้งให้ข้าก้นกระแทกเออก้นเอ็งตัวเอ็งต้องรายฟาดนี่
จะตีเราให้ตายแล้วไง
เออ
ข้าจะเลยไม่ดีเหรอจะได้ไม่ต้องทรมาน
นี่นะ เออ เออดีสิดีทรมานสิดีข้าชอบ อ๋อน้อยนะเอ็งจะร้องกับข้าอย่างนั้นนะปากดีน้อยนะทรมานทรมานนี่แน่ทรมานนี่นะทรมานข้าชอบนี่นะทรมานมานี่นี่ นี่นี่นี่ฟาดโอ้ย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 ไม่ไหวแล้วหลังโอ้ยหลังโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟาดอีกหวดลงมาให้หลังลายเลือดสาดหลังขาดเลือดโชกเชียวเอามา ให้เลือดโชกไม่โชกไม่ต้องไปแล้ววะ เดินเร็วสิ ไปเดี๋ยวนี้นะ หน่อยมาอวดดีกับไอ้โชก มา น้อยทำซ้ำออย จะให้ข้าสงสารหรือยังไงเอออย่าหวังซะอยากเลยลุกขึ้นเดินเดี๋ยวนี้นะเดินเดี๋ยวนี้เร็วสิฮะ
มันดา ช่วยลูกด้วย
เอาถ้าไม่อยากเดินก็ลองดูอย่างนี้เอาทนได้มันทนไปสิวะเอาไม่เดินต้องราก ไม่เดินต้องรากเอาละเออเป็นยังไง ดื้อรั้นดื้อดันดีนะเอาฮึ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 สมน้ำหน้ามันบอกให้เดินไม่เดินดื้อดันอะไรอย่างนี้ เอาเป็นยังไง สมน้ำหน้า มาสิเออเป็นยังไง สมแล้วปวดดีปวดดีนะเอาเอาเออเออเดินมามาโอ้ย หนักเป็นหนักมันจะลากไปถึงแม่อมิตดาทีเดียวแม่อมิตดาจ๋าข้าทาสรับใช้แม่อมิตดามาเร็วเฮ้ยเร็วนะเอ้ย มาเป็นไงเป็นกันไหวมา